เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง และเรื่องนี้มันจะมีจุดจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอย่างแน่นอน ที่รักทั้งหลาย ชีวิตของพวกคุณช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน ซึ่งพวกคุณที่อยู่ในวัยชราแล้ว ก็คงรู้ความหมายและเข้าใจลึกซึ้งถึงคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดี และณเวลานี้พวกคุณต่างก็กำลังอยู่ในท่ามกลางของช่วงเวลาที่เป็นเตาหลอมทางดาราศาสตร์อยู่ จึงทำให้พลังงานที่ตกค้างอยู่หรืออุดตันอยู่ทั้งหมดที่ยังไม่ได้รับการชำระสะสาง ถูกกระตุ้นให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว เพื่อที่พวกมันจะได้ถูกชำระสะสางออกไป ดังนั้นในระหว่างที่พวกคุณกำลังตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากอย่างนี้ จงปลุกปลอบตัวเองด้วยความจริงนี้ว่า เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง ซึ่งพวกเราจะขอบอกพวกคุณว่า เรื่องนี้มันจะมีจุดจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอย่างแน่นอน และขอรับประกันกับพวกคุณอีกครั้งว่า ชีวิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นความจริงแท้แน่นอนอย่างที่สุด และทางเลือกเสรีฟรีวิลคือวิถีทางอันสง่างามที่จะใช้เพื่อเจริญเติบโต และนำไปสู่ความเป็นพระเจ้า ที่อยู่ในตัวของพวกคุณเอง เสียงจากพี่ฝนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็เบาใจนะคะสำหรับหลายๆคนที่กำลังมีเรื่องทุกข์เรื่องเครียด หวังว่าการอ่านคลิปเสียงของพี่ฝนเนี่ย หรือข้อความอันเนี้ยจะทำให้หลายๆคนได้มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจเราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ